ชมบรรยากาศการให้อาหารเช้าของแม่ไก่ของเรา ตอนนี้เวลา 6 นาฬิกานะคะ เราก็ได้ให้อาหารแม่ไก่ เป็นอาหารมื้อแรก ด้วยอาหารเม็ดสำเร็จรูปนะคะ อันนี้จะเป็นรังไข่ของเขานะ มันก็จะเลอะๆแบบนี้ เราก็จะเปลี่ยนฟางกันเลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไข่ที่สะอาดสวยงาม ตอนเช้าเขาจะยังไม่ทันได้ไข่นะ เดี๋ยวเขาจะกินอาหาร แล้วเขาก็จะเริ่มไข่ให้เราตอนสายๆของวันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเตรียมรังไข่ไว้ให้เขาให้พร้อม ให้สะอาดเลยนะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนฟางกันเลยค่ะ เวลาแม่ไก่จะไข่เขาก็จะทำตัวพองๆแบบนี้นะคะ เรามาดูแม่ไก่ไข่แล้วไข่แล้วไข่แล้ว ไข่ออกมาแล้วนะ นี่ ไข่ฟองนี้นะ ที่เขาไข่เมื่อสักครู่ก็จะมีเมือก เปียกๆมีเมือกนะคะ โอเค ก็เป็นภารกิจที่เราต้องทำทุกวันนะคะ ตื่นเช้ามาก็มาตื่นเช้ามาเราก็เปิดไฟสีส้มก่อนนะ ถ้าวันไหนเราตื่นแต่เช้าก็เปิดได้เลย ประมาณ 5:30 นะคะ เปิดไฟสีส้มได้เลย แล้วเกือบๆ 6 โมงเราก็จะมาให้อาหารแม่ไก่นะคะ มาให้อาหารมาเปลี่ยนฟาง อันนี้เราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ให้อาหารเปลี่ยนฟางเปลี่ยนน้ำนะคะ น้ำนี่ก็ต้องเปลี่ยนเช้าเย็นทุกวันนะ เมื่อทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเช็คดูอีกทีนึงว่า อาหารที่เราให้เขานั้นเพียงพอต่อความต้องการของแม่ไก่หรือเปล่านะ สังเกตดูง่ายๆ ถ้าเกิดอาหารเกลี้ยงหมดไวภายในระยะเวลาที่ไม่นานก็แปลว่าเขาไม่อิ่มนะ เราก็ต้องเพิ่มอาหารให้เขาอีก อาหารมื้อเช้ามื้อสำคัญจะต้องให้เขากินให้อิ่มเต็มที่ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ ออกไข่ให้เรานะคะ เมื่อกินอิ่มแล้วแม่ไก่ก็จะออกไข่ให้เรา หากคุณคิดจะเลี้ยงแม่ไก่พันไข่ ก็ ต้องยอมรับในส่วนของค่าใช้จ่ายในเรื่องของอาหารเม็ดสำเร็จรูปนะคะ เพราะว่าแม่ไก่พันธุ์นี้ถูกออกแบบมาให้กินอาหารเม็ดสำเร็จรูปเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะ อาหารเสริมเราก็เพียงแค่เสริมเข้ามานิดๆหน่อยๆ เพื่อให้เขาไม่เบื่ออาหาร การหวังที่จะให้แม่ไก่กินอาหารลดต้นทุนนั้นไม่สามารถ ทำได้ จริงนะคะ เพราะหากทำแบบนั้นแม่ไก่ก็จะ ไม่ไข่นะคะ หากเราหวังจะลดต้นทุนแบบจริงจังแม่ไก่จะไม่ไข่ให้เราแล้วก็จะเป็นผลเสียมากกว่านะ เราควรจะให้เสริม บ้างเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง ใครที่จะเลี้ยงแม่ไก่พันไข่ก็ต้องศึกษาให้ดีก่อนนะ เริ่มเลี้ยงที่น้อยๆก่อน เลี้ยงไว้บริโภคในครัวเรือนของเรานะคะ ตอนนี้เวลา 5 โมงเย็นนะคะ เราก็มาให้อาหารแม่ไก่ไข่ของเรากัน ก่อนที่จะเก็บไข่เราก็จะให้อาหารเขาก่อนนะคะ เพื่อลดความชุลมุนวุ่นวาย ความสุขของคนเลี้ยงไก่ก็คือการเก็บไข่ นะคะ นี่ ไข่ของเรา แม่ไก่ที่อยู่ในกรงตับไข่ให้เราสวยงามมากๆ ไข่ฟองใหญ่นะคะ สีสวยนะ ฟองใหญ่สีสวย แล้วก็สะอาดมากๆนะคะ พร้อมจำหน่ายเลย สวยงามมากๆนะคะ นี่ก็คือความสุขของคนเลี้ยงไก่นะคะ ความสุขของคนเลี้ยงไก่ไข่ก็คือการเก็บไข่ไก่ทุกวัน นี่ แม่ไก่ จะเก็บไข่แล้วหนูขยับออกไปนี่ดูรังไข่
นี่นะ คะ
ทำไมแม่ไก่ไม่ยอม
แม่ไก่ตัวนี้มีไข่ให้ดูไหม
ทำไมแม่ไก่ไม่ยอมออกอ่ะหรือว่าแม่ไก่เขาไข่ไม่ออกหรือเปล่า
นี่ไข่นะคะ
ทำไมเขาไม่ยอมออกอ่ะ
ไม่ยอมออกได้ไงแม่ดูตัวนี้สิเยอะมากเลย
เนี่ย เขาไข่ไม่ออกนะนี่ลูกเนี่ยเขากำลังจะไข่หรือเปล่าไข่ก่อน ดูไข่ก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งมาเขาเก็บไข่ก่อนนี่
โอ้
ก็เป็นภารกิจที่เราต้องทำทุกวันนะคะหลังจากเลิกงานมาเราก็จะมาเก็บไข่ไก่กันนะ ไข่ไก่ของเราได้วันละ170ถึง180ฟองนะคะ แล้วแต่บางวัน บางวันถ้าอากาศร้อนไข่ก็จะลด ถ้าอากาศดีก็จะได้ไข่เยอะ ตอนนี้แม่ไก่ให้ไข่กับเราเข้าเดือนที่11แล้วนะคะ นั่นแปลว่าเราเลี้ยงแม่ไก่มา1 ปีแล้ว1 ปีแล้วนะกับไก่ชุดนี้
โอ้โอ้โอ้
ไข่เลย ไม่มีไข่เลยสักฟอง นี่ ซ่อนแม่ไก่ซ่อนอ่ะพี่หนูถอยไปตรงนู้น
แม่ไก่ซ่อนไข่นะคะ
แม่ไก่ซ่อนไข่ก็ดีเหมือนกันนะ เนี่ย ก็ดีเหมือนกันเซอร์ไพรส์ดีก็ไข่ก็ไม่เลอะด้วย เสียตังค์เยอะเกินไปไหมเนี่ย ไข่ของเราสดใหม่ทุกวันนะคะ ได้วันละ6แผง จำหน่ายอยู่ที่ แผงละ110 บาท ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบอร์2นะคะไข่ของเรา เบอร์2เบอร์3
เสร็จยังปวดฉี่
ไม่มีงานมีเป็นแบบนี้
งานมีขี้บ่อยงานนั้นไม่ค่อยขี้งานไม่มีไม่ขี้เลย
ไข่ไก่ของเรานะคะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเบอร์2เบอร์3เราก็จะมาคละกันแล้วก็ขายอยู่ที่แผงละ110 บาทนะคะส่วนเบอร์1กับเบอร์0ก็จะแยกขายอยู่ที่แผงละ120 บาทนะคะ ขายหมดทุกวันนะคะไข่ไก่วันละ6แผง ออกมาเลยทุ่มนะคะ
ป้าปวดฉี่ เสร็จยัง
ขณะนี้เวลา 1 ทุ่ม 10 นาที อยู่ที่คอกไก่ฟาร์มไก่ยิ้ม เวลามีคนเข้ามาแม่ไก่ก็ จะส่งเสียงนะคะ เวลามีคนเข้ามาในคอกเขาก็จะส่งเสียงแล้วก็จะลุกขึ้นมาหาจิก อาหารกินนะ ตามสัญชาตญาณบรรยากาศตอนทุ่มกว่าๆนะคะ นี่ เราก็จะมี ไฟสีส้ม เป็นไฟไล่ยุงไล่แมลงให้กับแม่ไก่นะคะ โอเค ปิดประตู